แน่แน่ มิ่งแน่แน่ ไปใส่นั่น มิ่ง แฮ่แฮ่แฮ่ ผู้ใดมาวะ แฮ่แฮ่โอ้ โอ้โอ้โอ้ยว้าว ว้าว นมอยู่นี่นมอยู่นี่กินนมกินนมเร็วเร็วเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ มาเบิงมิ่งปวน <laughs> ว่า ปวนแต่เสาปวนแต่เสาเลยมิ่ง ผมตัวป่วนครับแม่ผมตัวป่วนเบิงเบิงเพิ่น คุณ เอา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 เฮ็ดได้ยังจังสัน เฮ็ดได้ยังจังสัน ป่วนหานมบ่อุ้ยอุ้ยเอาโอ้โอ้ ป่วนหานมป่วนหานมเอา เออเอาเอาเฮ็ดคือพี่ดาวเบิ่งเออโอ้โหโอ้โหโอ้โห คนน่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเอา ออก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 โอ้โห โอ้ยเลี้ยงไก่เถ่า ออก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 เพิ่นว่า บรรยากาศรอบๆกวาด ตื่นเช้ามากกับกวาดอุ้ยอุ้ย เอาเอาเอาเร็วๆความความความ ปุ่น เอาก๊อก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  โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ดึงลงมาแล้วบาดนี้ โอ้ยเนาะ เบิ้งแน่แน่ เมียง ปล่อย อุ้ย ปล่อยปล่อยลูกปล่อย โอ้ย หืม ปล่อย โอ้ย ขาหลังอยู่ปั๊บปั๊บแน่แน่มาดึงอัน สายอันนี้แล้ว เบิ้งขาดมาแล้วลูกลูกลูกมิ่งมิ่ง มิ่ง ขาดมาแล้วลูกขาดมาแล้วเบิ้งเบิ้งเบิ้งมิ่ง โอ้ย เฮ้ย นั่นมันเกาะมัน เอาหูพึ่งเบิง เสียงอีหยังฮะ โอ้ แน่แน่ มิ่งแน่แน่ ไปใส่นั่น มิ่ง แฮ่แฮ่ แฮ่แฮ่แฮ่ ผู้ใดมาวะ แฮ่แฮ่โอ้ โอ้โอ้โอ้ยว้าว โอ้ เออ มาลูกมา มิ่งมามามาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว โว้ยสิมากับบ่บอกเนาะ โอ้ยตายตายมามามาเออนั่น ไปหับพ่อเป่า หับแม่เจี๊ยบ เอามามาลูกมา มามามาเออโอ้ย หูพึ่งแต่โดนแล้วว่าผู้ใดสิมาเนาะว่า มามาลูกมามามิ่ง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  นั่น มามามา มาอุ้ยอุ้ยอุ้ย มาอ่ะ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 มามามา นมอยู่นี่นมอยู่นี่กินนมกินนมเร็วเร็วเร็ว มามากินนมกินนม เออเร็วเร็ว นมอยู่นี่มากินนมกินนมมิ่ง เร็ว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  โอ้โหโอ้โห มามาลูกมาเร็ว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  อุ้ยเอา หันตุลุนตุลุนแล้วเอา มามามาออกมาออกจากป่าลูกออกจากป่าเร็ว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  มา ฝนตกจะได้น้ำหมอก ฝนบ่ตก ฝน <laughs> ไปแล้ว <laughs> อุ๊ย ผูกทำไมเป้า ผูกเสียกแน่ เสียกมาผูก ครับผมครับผม ครับผมครับผมดีใจหลายดีใจหลายครับ <laughs> ผมดีใจหลายครับ อืมอืม โอ้ยเขาสิไปอื่นแล้วเร็วๆแน่บ่ทันเขาได้ เตรียมตัวเตรียมตัว เสียก สิไปใส่สิไปใส่ มาเขาสิจอดเขาสิจอดเขาสิจอด อะไรเขาสิจอดรถ เออแม่เจี๊ยบสิจอดรถเห็นบ่นั่น เดี๋ยวให้เอากลับบ้านเอารถคันนี้ละขนไปเด้อมือหลังเด้อ เอาไปเบิง สิไปหอดใส่สิบ่เต้นลงทางตี ฮะ มามามา มา มาเร็วมาเร็ว มามาลูกมามาแต่น standby ไปเลย standby ไปเลย standby ไปเลย เออพุ่นพุ่น โอ้ยบอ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 เข้าไป โอ้ย ฮะ จัดหนักจัดเต็มเลยเห็นบอนี่พ้น โอ้โอ้โอ้ ขังไว้ขันบ่ขังกับบ่ไหว เอา เอาเอาเอาหุนหวยหุนหวยหุน หุนหวยหุนหวยผุนเห็นบ่ โอ้มจะรอบ่บาดนี้ เย้ ว่าอย่าปวนหลายเห็นบ่ ไปแล้วเอาสิเขาได้บ่หาทางเขาได้บ่ แน่แน่เป่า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 เมียงออกมา ขึ้นสูง นั่นนั่นไปเรา แน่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 มิ่ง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  เออ อยากกินน้ำอยากกินน้ำเอาให้น้ำให้กินก่อน อ่าได้ไหมเอาน้ำให้กิน อ่ะลูกอ่ะเอออ่ะอุ้ย โอ้อันนี้กะ ตอกหัวคนอยู่ไวไว <laughs> แซ่บบ่ เออ เอาแซ่บบ่ หยัง ต้องผูกอันทั้งไตอีกนั่นหาไม้ผูกขันไว้หันอีก บ่อยู่บ่นี่คือเก่า ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของเรานะคะ ก็อย่าลืมเข้ามา subscribe กดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ